สารคดีไออุ่นวันนี้ ขอเสนอตอน แทนคำขอบคุณของไออุ่นค่ะ เทปนี้เป็นเทปพิเศษนะคะ ที่ไออุ่นจะขอมอบความรักกับทุกๆคนและแฟนคลับของไออุ่น เชิญชมค่ะ
สองจุบโค้งให้คนดูเลยลูก น่ารักจังเลย